บรรยากาศหลังกีฬาสีจะไปลงใน TikTok
ปล่อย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 เอาก็ทิ้งตัวก็ได้
เอากับชิงโต เอากับชิงโตก็ได้
คนก็มีประโยชน์เออผู้ประโยชน์
ป้าผู้ใดว่าผู้มีประโยชน์
เหนื่อยมากค่ะร้อนมาก
กูแล้วว่า
เว้ยได้ตอนนี้
เอามา เอาไม้กอง
ว่าผมกลับบ้านก่อนครับ
โอ้บอกนี่
เอาลืมหน้าลืมหน้า เอาบ๊ายบายหน่อย ปิดกีฬาสีบ๊ายบายหน่อย